สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ครับโอปอเอิ้นมาทายพี่น้อง อ่าพอดีโอปอเลิกเรียนครับก็เลยซอยแม่ปลูกผักหวานคือเก่าครับ
ขุดหลุมปลูกผักหวานเลยพ่อหัวมันจ้ะ
ครับพ่อหัวมันพี่น้องนี่ครับ ปาดก็ได้หลายแท้
เป็นมันหาหน้าที่จ้ะเนี่ย
มันหานาที เป็นหยังคือว่าหานาที
กะกะเฮ็ดกินแค่หาหน้าที่สุกจ้ะ
แม่นบ่นี่ครับ
แมนเสื่อมตามตลาดเพิ่นเสื่อมขายนี่จ้ะ
กะ
เจ๊ไปส่งแค่
แม่นบ่
เจ๊บ่จะว่า
ฮะ
ขุดได้บ่ เปียเปีย
ได้ตัวมาสิขุดให้
มันขุดไม่ได้
ฮะเจ้าขุดบ่ อ่านี่ครับพี่น้อง
มันข้าขุดหินจ้ะ
ครับกะเกิดเองตามธรรมชาติครับเหลือไว้ต้นหนึ่งพี่น้อง
เด้
หัวใหญ่เราตัวไหนคนน่ะ
ไงล่ะคุณ
โอ้ ครับมื้อนี้ก็มาปลูกผักหวานพี่น้อง
ปลูกผักหวานเพิ่มจ้ะปลูกให้แล้ว
อ่านี่ครับพี่น้องครับผักหวานกะ ปลูกไล่มาจะพุ่นละครับ มื้อนี้ก็เบิดมือครับพี่น้อง ไล่ทำความสะอาดหญ้าแล้วก็ขนไม้ครับ
แม่ต้องนำเด้อ นำให้ได้หวยใหญ่เด้อแม่
มาลุ้นกันครับ อาสิได้มั่นหัวใหญ่ปานใดปาด
วิ่ง
คักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไปอีกเสาเขียว
ไล่ไปอีกไล่ไปอีก
เงาอีกอยู่ได้น่ะคนน่ะโอ้ยคัก มันโค้งดิ โค้งเราบ่ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้อง
ขันมีขี้แกือมันจะอันขันมีขี้แกือแสดงว่ามีของกินจ้ะ
อ่าสุดแล้วสุดแล้วโอเคแล้วสุดแล้ว
โอ้
อ่าหลุด
อันนี้เป็นหัว
ปาดต้นเดียวหัวได้ตั้งหลายครับ ต้นเดียวบ่แม่นได้เป็นสองสามโลพุ่นติ เสียมกับบ่ค่อยดี นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขุดมัน ขุดมันไปต้มกิน
ขุดไปขุดไป
นี่สิ่งมหัศจรรย์
ถอนกับบ่ขึ้น มาสัจจันยังนะ กัด
โอ้ย
นี
เอ้ยเอา
่
โอ้ยหมด
อันนี้ครับพี่น้องหัวบักใหญ่เลย
มันหาหน้าที่จ้ะ
สิมีอีกอยู่จ้ะ
ห้านาทีสิบนาที
เชื่อมแซ่บจ้ะเนี่ย
นะครับ เอ้ยเอาละ นี่ หัวดีงามๆอืม ครับพี่น้อง
อุ้ย โอ้
ดินล้วนกันแล้วเอาง่ายจ้ะ
โอ้
โอ้สองหัวแต่ว่าเอาบ่ได้จ้ะ
อยู่ในโขดหินพี่น้อง เอาแต่สมีละ สุดแล้ว อยู่ใต้โขดหิน ดินดีอยู่ได้เนาะ
ดินดีดินล้วนจ้ะ
ดินดีครับเพราะจากว่าเพิ่นเป็นหัวเร็ว ปกติบ่ท่านเอด บ่ท่านใดหรอกครับนี่ ตรงหน้าหนาว
งัดทางงัดติโอปอ
อ้าว ครับเจอหมู
ร่วงนี่น่าจะเป็นแมงข้ามเนาะ
แมงข้ามครับดวงแมงข้ามพี่น้องนี่ครับ
โอ้ เอืออะ หัวนี่น่าจะหัวใหญ่จ้ะ
ไม่ใหญ่หรอก
เอ้ยเอาละ เอาอีละรวบรวบแล้ว ต้นเดียวก็เดี๋ยวจะปลูกไว้ไหมเนาะครับเนาะ
ไม่อีกเนาะ
เสียบไว้ไหมก็ได้กินอีกครับพี่น้องครับ อันนี้ครับต้นเดียวครับ ได้หลายเติบ
อันนี้ว่าท่านในเกิดจ้ะ
เนี่ย
อ่าได้หลายเติบอยู่
เยอะ หลายจ้ะ
อันนี้ครับมัน ครับก็เดี๋ยวจะปลูกไว้อีกครับพี่น้องครับ
มัน มันห้านาทีมกแซ่บเลยจ้ะพี่น้อง
อ่ามกเสียบ สามีบ่
เท่านั้นแหละ
อ้าวไปแล้ว ครับอันนี้อ่อนแห้งพอเนาะ
โอ้ปอไปเก็บขึ้นมาลูก
ครับก็จะเอาปลูกไว้อีกพี่น้อง
ขุดไปอีกพ่ออีกแล้วแม่
ไปปลูกไว้หมองไม้น้ำก็ได้ดอก โอ้ดินดีเนาะ อันนี้ครับพี่น้องผักหวาน กับปลูกไว้ตามนี้แหละครับผักหวานเบิดครับนี่ ที่เอา กิ่งไม้ปักอยู่นี่ครับคือผักหวานเบิดครับ นี่ครับแมนเบิดครับพี่น้อง
มันถึงไม่ได้ป่ะเนาะ
อ่านี่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็จะเป็นปลา ปลาผักหวานทั้งเบิดครับ ครับกับปลูกไว้พ่อได้ กินได้ขายนะครับภายในอนาคตนะครับสามปีสี่ปีห้าปีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของปลาเก่านะครับ อันนี้ครับจะเป็นต้นบักหวดขาดนะครับหรือว่าต้นมะหวดนะครับ นะครับต้นน้อยๆนี่แม่นเบิดครับ รากรากต้นมะหวดก็จะ กระจายไปทั่วนะครับ กับหมอครับที่สำหรับ ปลูกผักหวานครับ ก็ปลูกได้ครับผม ครับผมกะเสาเขียวกับปลูกเรียบร้อยครับปลูกมันเนาะครับเนาะ
ปักมันไปอีกจ้ะ
ครับ
เด็ดไปอีก
ผักหวานกับปลูกหลายครับก็จะปลูกอ้อมสาเลยครับพี่น้อง
เป็นดินร่วนดีจ้ะก็ได้เอาผักขาเอาผักหวานลงเนาะ
ครับมันก็
หาไปรู้เลย
พอได้กินครับมันต้นเดียว เกิดเองครับเกิดเองบ่ได้ปลูก มันห้านาที อันนี้ครับพี่น้องก็แปลนกัวเก่าครับเนี่ย อันนี้ครับ
นี่จ้ะ
อันนี้ครับรากอาจจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ถ้าต่ำเกินก็เอาดินร่องก้นอีกจ้ะเพื่อจะบ่ปลูกต่ำนะบ่ให้น้ำค้างจ้ะ
เอาให้สูงจังหน่อยพี่น้องประมาณเส้นหนึ่ง อันนั้นละโอเคเรียบร้อย
เอาฟางมาคุ้มจ้ะ
อ้าวต้นนี้ ต้นนี้เกิดแล้วต้นนี้ นะครับเกิดแล้ว แถวนี้ก็จะมีรากของบักม่วงของกระท้อนนะครับ บักต่องนะครับ
ดินล้วนดีดีพี่น้อง
ครับดินดีครับเดี๋ยว จะเอาต้นแค่มาใส่อีกครับต้นแค่กำลังเพาะอยู่ เอาต้นแค่มาปลูกอีกอ่ะยิ่งจะเป็นพี่เลี้ยงซอยๆกันหลายๆต้นนะครับ สาวเขียวก็ เป็นคนปลูกนะครับผักหวานบ่าวโชคกับบ่ค่อยได้เฮ็ดหรอกครับ สามารถรดน้ำให้เพิ่น ซื่อๆตอนเช้า
จ้ะรากงามรากสมบูรณ์ดี
รากดี ถ้ารอให้ใบเกิดหลายบางเทื่อก็เอามาปลูกก็ดูแลยากครับมันจะหลั่งนะครับพี่น้อง ปลูกตอนน้อยๆแบบนี้เลยครับ ปลูกด้วยเมล็ด
ถ้าถ้าเพิ่นมีไม้เลี้ยงอยู่แล้วเพิ่นก็จะเอาเพาะแค่เจ็ดมือจ้ะรากงอกแล้วเพิ่นก็เสียบเลย
แม่นครับ พอเจ็ดมือพอลากงอกก็เอาไปเสียบ
บางเจ้าเพิ่นก็ปลูกแบบนั้นเนาะ
เอาไปใส่ใกล้ๆกันกับพี่เลี้ยงเลยครับ แต่ตัวนี้ก็น่าจะหลายมืออยู่ หาลุ่มกลางหลังครับพี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้หลากกำลังนั่นเลยเนาะ เงาไปหน่อยนึงเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก
แต่ว่ารากเขาเวลาออกจากจากถุงก็ออกให้สมบูรณ์จ้ะบ่ให้รากขาด
อ่าเฮ็ด บ่ต้องให้ขาดเขาเพียงหลากเพิ่น ครับประมาณนี้แหละ บ่ต้องเป็นแอ่งกันเลยเนาะ บ่
บ่เป็นแองก็ได้จ้ะ
บ่ค่อยมักน้ำปานใด
เพราะว่าผักหวานจะบ่มักน้ำแฉะ
บ่มักน้ำเสียครับ อ่ะโอเค
เลื่อยลมนึง
เลยหลุมหนึ่งพี่น้อง
แม่นไม่เห็นจะเอา
นี่ครับมองนี่แหละครับหมอครับเป็นหินแบบนี้นะครับ นี่ครับพี่น้อง ครับประมาณนี้ครับการปลูกอะ ปลูกบ่ยากครับผม แต่ว่ายามดูแลครับ ก็ถ้าเบิ่งเอาครับเบิ่งไปเรื่อยๆ
ถ้าบ่ท่านมีไม้เลี้ยงก็ให้มีห่มให้จ้ะเอาฟางมาคลุมบ่บ่ให้ถึกแดด
แม่นเอาฟางเอาหยัง เอาฟางมาคุ้มไว้ก่อนบางๆ
เพราะว่าผักหวานยังต้นน้อยอยู่ยัง ย่านแดด ถ้าสามสี่ปีแล้วบ่เป็นหยัง
นี่ครับ โพนทองคำพี่น้อง โพนทองคำ
ได้ก็จะเอาฟางมาคลุมนะ
อ่ะแล้วแล้วเนาะ
จะคลุมฟาง
ครับเมื่อนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ กับปลูกไว้เป็นอนาคตนะครับพี่น้องพืชในอนาคต สามปีสี่ปีห้าปีครับ ก็จะได้กินได้ขายนะครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับก็ขุด มั่นนะครับขุดมั่นแล้วก็ผ้าเบิง ที่บริเวณที่ปลูกผักหวานนะครับ
เราจะปลูกอีกต่ออยู่จ้ะ
ครับปลูกอีกต่ออีกครับผมก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับสวัสดีครับ
คุณจ้าสวัสสวัสดีจ้า
ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ